มาถึงแล้วครับ ตลาดลานโพธิ์นาเกลือนะครับ นี่เป็นตลาดของสด มีพวกอาหารทะเลขายครับ
จ้างเขานึ่งก็ได้
คนเยอะครับวันนี้มากันสามสี่คนครับ มาที่นี่ก็มีคนมาซื้อของเยอะเหมือนกันครับ นี่จะมีพวกหอยแครง หอยแมลงภู่
เงินมา ฮะ
หรือว่าจะเป็นแบบแพ็คกล่องก็มีนะครับ กล่องละ 100 200 มีผักมีอะไรครบ มีปู มีหมึก มีกุ้งนะครับ มีหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นร้านกุ้งมังกร ราคาไม่แพงครับ 600 500 300 ก็มี ไอ้นี่ก็ถ่ายตั้งแต่แม่ค้า นี่กุ้ง ไอ้นี่กั้ง กั้ง ไม่ใช่กุ้งครับ อันนี้กั้ง คนจะเยอะหน่อยนะครับ ทางเดินแคบ
คือหลายจังวะ
นี่เป็นหอยแครง ไปเรื่อยๆครับ ยังไม่เจอจุดหมายที่จะซื้อ ยังไม่เจอของที่อยากกินครับ นี่ปลาเป็นปลากระพงครับ ปลากระพงก็มี มีหอยเชลล์ อันนี้จะเป็นหมึกกล้วย หมึกหอม
กระพุ้นเนาะ
อันนี้แมงกะพรุนน้ำจืด เอ้ย แมงกะพรุนไทยครับ แมงกะพรุนไทย นี่จะเป็นหอยแมลงภู่ หอยแครง กิโล 200 เองครับ หอยแครง สดๆเลยครับ
เอากินหอยไง
นี่ก็จะเป็นร้านขายหมึก ขายกุ้ง ไปอีกโซนหนึ่งครับ โซนนี้จะเป็นในโดม ที่เขาทำหลังคาไว้
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าก็มี มีหมึกมีกุ้งเหมือนกันครับ คล้ายๆกันกับทุกร้าน อันนี้ก็จะเป็นหอยแมงภู่ หอยบิด ฝั่งโน้นก็จะเป็นหอยแครง
กินอยู่บ่
240
มีจักบาท มีจักบาท มีจักบาท
มี 10 บาท
มี 10 บาท ว่าสิมาเลี้ยงเมีย
กูสิเลี้ยงหอยแครง มีอยู่ 10 บาท
เออ
กินอยู่
10 บาทได้น้อยเดียวอะ
ที่ไหนจะรู้ให้รู้
หน่วยใหญ่วะเจ้าลง
ใส่นี่ก็พอแล้ว
นี่
หอยแครงกิโล 240 ครับ ลูกโตๆ
ปั่น
ลูกเบลอ
โ
ลที่หน่วยหน่อยแถมไปนำ เดี๋ยวไปซื้อเอง
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวไปซื้อเองครับ
ใส่ในรถ
ดูก่อน 80
อันนี้ยังวะเดี๋ยว ไข่ยังเนี่ย ไข่ยังวะ
ไข่ปลา ลบ ลบ ลบ
ต่อไปก่อน
จะตอบปีล่ะ โอ้ย อย่างที่สิพามาซื้อหยัง ว่ามาซื้อหอยแครง พอ 10 ล้านแล้วบ่ทันซื้ออยู่ จะมาเลือกคักเลือกแน่เด้ โอ้ย นายเด้เนาะ
ไป
เบิ่งหอยนางรมบ่
ไปนี่วะ
อยู่พุ้นเลย
ออกเลย จะว่าไปอยู่
ไปนี่ยังรถมา เอาหมดแล้วไม่คุยกันต่อ อย่างไรก็หน่อย หลาย
ไป ไป กุ้งมังกร
ตัว 500 ครับ ดูก่อนได้นะครับ อันนี้สองตัว 500 พี่
หมึกแห้ง ปลาหมึกแห้ง อาหารแห้งครับทางนี้ เยอะเลย ถามเบิ่งบ่แมงกะพรุนหัวกระสุน
ไม่ได้ครับ
ย่างมาซื้อนี่แหละ ไปไสบัก
อย่างละ 100 กุ้งน้ำ หมึกน้ำ นี่นะ อย่างละ 100
ไปติล่ะ
อย่างละ 100 200 นะ
บ่ได้ถามมึงบ่แมงกะพรุนหัวกระสุน
ใช่ ใช่
บ่จักแล้ว บ่เห็น
เอาอยู่ว่าอยากรู้
บ่มีติ
บ่ได้เอาแมงกะพรุนธรรมดานี่แล้ว
ไปแวะแมคโครบ่
บ่ นี่แมงกะพรุนธรรมดา นี่จืดไหมเนี่ย
จืดครับผม หมายเลข 100
หัวกระสุนมีไหม
ครับ
หัวกระสุน
กระสุนเนาะ
ฮะ
ไม่มี มีแต่แมงกะพรุน
กะพรุนหัวกระสุนโลจักบาท
กะพรุนหัว มันเป็นของนำเข้า มีแต่อยู่แมคโคร
อย่างบ่
อุ้ย หอยใหญ่
ซื้อมันก็ 2 โล 100
โอ้
อันนี้โลป่ะ
ฮะ ได้แล้ว
เค็มไหมพี่ ไม่เค็ม ก็หนวดใหญ่ๆ หนวดใหญ่ใช่ไหม เออ นั่นแหละ อ่านอยู่
โอ้ย หนวดเดียวก็กินบ่เบิด
โลได้ไหมเนี่ย เอา โอเค เอา หนวดใหญ่
กิน กิน กิน
เอาเงินมา จ่ายแม่บ่มีเงินได้ ตัวละ 1,200
โลเดียวพอเลย
ตัวละ 600 สองตัว 1,000 ค่ะ
สองตัวพันบ่ บ่แม่นอยู่พุ่น
ไม่กินให้ เงินออกไม่กิน
เงินออกจั่งกิน <laughs> เฮ้ย เฮ็ดงานมาปีหนึ่งเงินบ่ทันออกอยู่
300
ไป
ทอน 106 บาท ได้หลายปานใดวะ
สิ 400 396
แม่จ๋า 25 26 28 เลยจ้า
หยังอีก นี่เด้นี่
หัวกระสุน
แม่นเด้อน่ะ เออ จัดไป
หลายปานใดนี่ 300
300 เออ จัดลองๆ มันก็จะกระปุกบ่ ถามเมียมันก่อน
อันนี้
มานี่กัน
หัวกระสุนเหรอ อันนี้จืดหรือยัง จักตัววะเนี่ย สี่ตัว
เขาเฮ็ดจั่งใดกินบัดนี้
สี่ตัว 300
เขาไปลวกบ่
ลองเบิ่งละ
จกปากมัน
300
สลามบ่
สลาม
300
เอากี่ตัว มี 300 200 150 เลือกเลย เอาตัวเล็กตัวใหญ่
อันนี้สี่ตัวนะ
ใช่
อันนี้จืดแล้วใช่ไหม
ไม่เคยเป็นนะ
เอาตัว เอาหนึ่ง หัวกระสุน
นี่
300 สี่ตัว
เปรี้ย
บ่ซื้อกันผู้ละตัว
เออ ไผกินนำเฮาดอก เอ้า น้ำจิ้ม ตัวน่ะ หอยแครง สั่งแล้วบ่ เอาตัวใดยัง เอา คือบ่เอาตัวนี้
2 โล นี่เอาตัวนี้ เอาจัก 2 โลบ่ เอาอีก 2 โลก็พอติ เอาหันไป
โตมานี่เลยลูก
2 โล
ปลากระพง ปลากระพงทะเลในน้ำจืด
เอาตัวนี้นำบ่โล เอาบ่ ตัวใหญ่ อันนี้โลหนึ่ง อันนี้โลหนึ่งบ่
เออ แล้วแต่
เอานี่
เอาโลหนึ่งครับ
อันนี้นี่ ตัวนี้ก็
มันคือบ่ไต่ คันว่าเป็นก็ได้
800
เหนียวหนีบมือ
800 ค่า
นี่
ครับ เอ็มออกซอย 500 พุ่นเนาะ
เออ
หอมเจียวเฮายังอยู่เนี่ย
ยังอยู่ไส
หอมเจียว
ซื้อใหม่แล้วนี่
ซื้อใหม่ห่อหนึ่งเนาะ เออ 2 โล เป็น 4 4
อ่ะ เอาข่อยออกซอย
เอามา มา มา กูหิ้วซอยให้หน่อย
ออกซอย ออกซอย ให้กินนำแน่ สิออกซอยนี่เร็ว
เก็บไว้ซะ
โอ้ย เนี่ยซื้อหอยแครง สิออกซอย 10 บาท เก็บไว้ซะครับว่า เอาไว้ซื้อเอ็มร้อยดอกซั่น กุ้งก็อยากอยู่ อุ้ย ผู้กิน ฮะ เออ นี่ละ ปกติก็ซื้อแต่ร้านนี้ละ เอา บ่แม่นเบิดแล้วบ่
ฮะ ซื้อแล้ว
มันเพิ่นเหมาเบิดแล้วบ่ 200 เนาะ น้ำจิ้มเด้ มีตำมาบ่เรื่อง
ตำเอา นี่เอา 100 อีกนะ ผม 120
เอาที่ละ
350 พี่ ตัวใหญ่เลย 35 พอวันนี้ขายถูก
ไหน 100
ขายคือ 450
พี่ 350
300 โอ้ ลดราคาพัน
มา 350 พอวันนี้ขายถูกเลย
35 ซื้อร้านนี้
350 มาดูก่อนว่าขาย
30 บ่
ฮะ
30 บ่
เออ
หอมเจียว 30
พอบ่ 30
ของเขาเหลืออยู่ดิหน่อยหนึ่ง
แม่นบ่ จังซื้อใหม่เอา คันบ่พอ
35 พอพี่มา 350 วันนี้ขายถูกเลย
เอานี่ นี่ 100 เดียวเหรอ
100 เดียว 100 เดียว
แล้วเอาหอม 30
พริกเผาเอาไหมคะ
ไม่เอา
35 พี่
ขอหอมนำเนี่ย
เอาไอ้แถมกระถิน
350พอ
<laughs> เออแถมดิจี้
มา350พอขาย นี่350พอวันนี้มา นี่ต้องซื้อทอด
นี่ตั้งทอดบ่
350พอจ้า35พอ
ก็ให้บอกอ้วนถือ
ใหญ่เนี่ย350
พอแล้ว กลับเฮา
ลูกก่อนได้นะที่35พอ
โอ้มากล้วยก็เป็นตาแซ่บเนาะมากล้วย ปู ปาด นาที่มาเอาหนียังมา
สองสี่นะ
ใส่ของให้พันหนึ่ง
สองสี่ตัวนี้ไง
ร้านผักอยู่นี่มาครบ มาหม่องเดียวครบเลย
นะให้แหลมๆเลย
บ่มีปลาแซลมอนเนาะ มีปลาแซลมอนเนาะ นี่ย่างได้ตลอดแนว มาพี่ ไปติล่ะ ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่
ไปได้ ไปยัง
ไปเบิ่งทะเล
บาทนึง
อุ้ย บ่ทัน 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 เวลาบ่ทัน ลูกสิไปโรงเรียนนะ
เดี๋ยวเดียว
เออ ไม่ผิด